ขนมจีน ทีพีสกินหมดแล้วครับ
โรงทานของแม่ยายนะคะ ตอนนี้กำลังดูดูดูนะคะ
เอาไปเพื่อเอาไปเพื่อที่บ้านด้วยนะ
เห็นไหมคะของแม่ยายนะคะโรงทานแม่ยายนะคะตรงนี้นะคะยังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่ามีส้มตำนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านที่อยู่ในช่องแม่บุญถินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะไอ้น้ำใสใจดีนะคะไอ้บุญญาภาสวัสดีค่ะ แม่ถินนะคะ มาทำโรงทานวันนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแม่ถินขายดีมากๆเลยนะคะ มีนมมีขนมนะคะ ของแม่ถิน เสร็จแล้วค่ะ คุณอ้อนแอนสวัสดีค่ะ คุณน้ำใสนะคะ คุณดวงข้าวทิพย์นะคะ คุณประสิทธิ์นะคะ คุณประชายนะคะ
บรรยากาศโรงทานนะครับ
คุณยูโกนะคะ คุณแอดบุญญาภานะคะคุณบุญญาภาขอบคุณค่ะนี่ค่ะเป็นบรรยากาศนะคะ
ก็
ทางโรงทานของแม่ใหญ่นะคะ แม่ออฟนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ
ครบแล้วนะคะ ขอบพระคุณค่ะ หมดแล้วค่ะ หมดแล้วจ้ะ
จำพูดอีกแล้ว
ยันลูกนี่บ่
ว่า
ขอบคุณมากเลยนะ
โอ้ยเป็นบุญเป็นกุศลนะคะโรงทานนะคะ ของแม่ใหญ่นะคะ เดี๋ยวแม่ถินก็จะเข้าไปอยู่ดูภายในวัดก่อนนะคะ
อันนี้คือบรรยากาศ
บรรยากาศโรงทานนะครับ
ยอดยอดหลายลายนะคะ ดีใจนะคะ
ใจดีมากๆเลยนะคะ ของแม่ถินนะคะทำเป็นครอบครัวนะคะแม่ถินทำครอบครัวตัวเองนะคะขอให้มีความสุขความเจริญนะคะ คุณอ้อนแอนขอตัวไป ค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ นี่ค่ะ ที่มาร่วมงานกฐินกันนะคะ ขอบคุณค่ะ หมดแล้ว
ครับน้องครัวแตกของใหญ่ไหวไหมครับ ไหวไหมครับ
ไหวไหวไหวค่ะ
ย่างทันไหมครับหมูเรา ฮะ ของใหญ่โอเคไหม
โอเค โอเคนะคะ ค่ะคุณพี่นาทีนะคะ
ครับเดี๋ยวเราเข้าดูข้างในครับ เอฟ ซี เป็นไงครับขายไม่ทันครับ ครับ
ขายไม่ทันนะคะคนเยอะมากเลยนะคะ
ย่างสวัสดีครับย่างไม่ทันครับหมูปิ้งขายดีมากครับ นะ นี่ครับย่างไม่ทันครับแม่ผู้ใหญ่เหนื่อยไหมครับ ไม่เหนื่อยนะ
สนุกสนุกนะคะทำมาทำโรงทานด้วยใจนะคะวันนี้มีความสุขนะคะ
แม่ผู้ใหญ่ลงมาเองครับ
มีความสุขความเจริญทุกๆท่านนะคะ ทั้ง เอฟ ซีแล้วก็แอดมินนะคะมีความสุขด้วยกันทั้งนั้นเลยนะคะ
ทำสองโค้งยังทำไม่ทันนะครับนี่ครับ กล้ามขึ้นเป็นลำดับนะครับตอนนี้ครับ กล้ามขึ้นนะครับตอนนี้ดูตาคุณ อย่ามีเรื่องกับแม่ครัวเด้อขอร้องเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อ ฮะ นี่ครับ
ของหวานเนี่ย
นี่ก็เป็นบรรยากาศโรงทานนะครับก็ของผู้ใหญ่ครับ ก็ของทีพีสกินหมดไปแล้วนะครับแล้วก็ของ
ไปได้ละเอาไปได้ทีละจังหน่อยเออ ขึ้นมาดูบรรยากาศภายในวัดนะคะตอนนี้
พุทโธภะคะวา
อ่าสวัสดีค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิกา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิกา สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เข้าไปข้างในบอก
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายา ติสารเนนาสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายา ติสารเนนาสห ปัญจศีลานิยาจามา ตาติยามปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายา ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา